นี่คือจุดเริ่มต้นของการถวายชีวิตเพื่อการหลุดพ้นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อแรกอุปสมบทครับภิกษุมั่นได้เริ่มศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้นเกี่ยวกับพระวินัยและข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือเดินจงกรมนั่งสมาธิและสมาทานธุดงควัตรต่างๆภายใต้การดูแลของหลวงปู่เสา ซึ่งเห็นแววว่าลูกศิษย์ผู้นี้มีโอกาสจะบรรลุธรรมได้ท่านจึงเปิดโอกาสให้ร่วมฝึกกรรมฐานทั้งยังให้ติดตามไปธุดงค์ตามที่ต่างๆด้วยครับ สถานที่แรกที่ภิกษุหนุ่มติดตามจาริกไปกับพระอาจารย์คือภูหล่นจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งพระมั่นสามารถทำสมาธิอย่างถูกต้องได้เป็นครั้งแรกครับความปีติในครั้งนั้นทำให้พระลูกศิษย์ให้คำมั่นกับพระอาจารย์ว่า ตั้งแต่วันนี้ต่อไปผมขอถวายชีวิตต่อพรหมจรรย์ ขอให้ครูบาอาจารย์เสาจงเป็นพยานด้วยเถิด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานการธุดงค์ของหลวงปู่มั่นก่อนที่การจาริกแสวงธรรมอีกหลายครั้งจะเกิดขึ้นตามมาอย่างไม่ขาดสายครับ